สวัสดีค่ะ โอ้โห ชาวธาตุทั้งหลาย คุณอยู่ราศีอะไรกันบ้างนะคะ และธาตุอะไร วันนี้นะคะเราจะมาเปิดเผยความรู้สึกของคู่รักแต่ละธาตุกัน ว่าเขารู้สึกหรือว่าอยากจะพูดอะไรกับคุณหรือรู้สึกอะไรในใจ แต่บางทีเขาไม่อยากจะพูดออกมา คุณจะได้เข้าใจความรู้สึกของคู่รักมากขึ้นนะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่ด้วยกันสามสำรับด้วยกัน ไพ่กองแรกนะคะ จะเป็นสิ่งที่เขามองคุณในเวลานี้ ไพ่กองที่สองนะคะ จะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอยู่ในใจเขา เป็นความรู้สึกภาพรวมที่เขาคิดกับคุณ และกองนี้นะ จะเป็นเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ที่แสดงออกถึงความสัมพันธ์แบบ วาบหวิว อ่า แต่ไพ่ชุดนี้คงจะไม่ได้เปิดนาน เพราะว่าอาจจะเป็นแนวภาพอีโรติกเกินไป เดี๋ยวจะผิด เดี๋ยวจะจะถูกแจ้งได้นะคะ เพราะเป็นภาพที่ค่อนข้างหวือหวาเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์ ยินดีต้อนรับสู่หมอวาดนะคะ อาจารย์วาสนา Amazing Tarot กับการเปิดเผยความรู้สึกของธาตุค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำทุกคนนะคะ มาเข้าสู่ช่วงของการพยากรณ์ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุน้ำ เขาอยากจะบอกอะไรคุณสิ่งที่อยู่ในใจ และไม่อยากจะบอกกับคุณเรื่องรักและกามารมณ์ วันนี้เราจะมาดูพลังที่เขามองคุณกันก่อนนะคะ โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่นิดนึงนะคะ พลังที่เขามองคุณนะคะ เป็นพลังของนกฟีนิกซ์ค่ะ ชาวธาตุน้ำจะประกอบไปด้วยและชาวราศีมีน ชาวราศีกรกฎ และชาวราศีพิจิก แฟนของคุณเป็นชาวธาตุน้ำหรือเปล่าคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกว่าความรักที่เขามีต่อคุณน่ะ มันมีความเร่าร้อน มันมีความสุข มันมีความหวาน แล้วก็มีความเร่าร้อนอยู่ในตัวเอง และตัวเขาอ่ะเป็นคนที่มีพลังรักค่อนข้างรุนแรงพอสมควร ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ธาตุน้ำ และการที่เขามองคุณ เขาก็มองว่าคุณคือขุมพลัง คือเหมือนความรู้สึก เหมือนกำลังใจที่ดี เหมือนความอบอุ่น และเป็นความร่าเริงสดใสที่มีคุณเข้ามาในชีวิตค่ะ เราไปฟังพลังงานด้านบวกของเขากันดีกว่าเนาะ ว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณในความรู้สึกส่วนลึกที่บางครั้งเนี่ยการสื่อสารก็ช่วย บางทีคนเรามันพูดออกมาไม่ได้อะมันอาจจะเป็นความรู้สึกในใจลึกๆนะคะ ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้นะคะในครั้งแรกนั่นหมายความว่าการพยากรณ์นี้จะเป็นคำตอบของเวลาปัจจุบันให้กับคุณเสมอนะคะ และคุณจะได้คำตอบจากโชคชะตาเสมอนะคะ ชาวธาตุน้ำอยากจะบอกว่าคุณคือสิ่งที่มีค่า คุณ เป็นความรู้สึกที่กว่าเขาจะได้มาเนี่ย มันมันยาก กับกว่าเขาจะชาวธาตุน้ำจะจีบคุณติด กว่าพวกเขาจะจีบติดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย และการที่จะทำความเข้าใจ กับคุณหรือว่าดำเนินในเรื่องของความรักบนเส้นทางของความรัก ชาวธาตุน้ำอยากจะบอกคุณว่า มันมันมีมันมีคุณค่า มันเป็นความทรงจำที่ดี มันเป็นความรู้สึกที่ดี และเขาก็ยังมองคุณว่าคุณมีค่าเสมอในสายตาของเขา ไพ่ใบนี้ยังคงให้คุณค่ากับความรัก เขาอยากจะฟูมฟัก อยากให้รักของเขาเนี่ยไปในทิศทางที่ดีที่สุด อยากให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด เขาไม่ชอบอะไรที่น้อยหน้าไปกว่ากัน เขาไม่ชอบให้ความรักที่เขามีต่อคุณน่ะน้อยหน้าเพื่อน เขาไม่อยากให้คุณน้อยหน้าใคร และเขาก็ไม่อยากให้คุณเนี่ย ต้องรู้สึกว่าด้อยค่าที่มาคบกับชาวธาตุน้ำอย่างเขา เขารู้สึกเลยว่าการที่มีมีมีคุณอยู่เนี่ย ความรู้สึกลึกๆของเขาเนี่ยมัน มันหวงแหนนะ คุณมีค่าสำหรับเขานะ ทุกช่วงเวลาที่ชาวธาตุน้ำอยู่กับคุณน่ะ เขารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ เร่าร้อน มีค่า ควรแก่การทรงจำมากๆ คุณเป็นคนที่ มองเห็นคุณค่าในตัวเขา และเลือกที่จะให้เขาเนี่ยมายืนเคียงข้างกับคุณ คุณมองว่าความรักของคุณที่คุณให้เขามานะคะ เป็นความรู้สึกด้านดีมากๆ เขาเขารู้สึก เขาเข้าใจ และการที่คุณเป็นห่วงเป็นใยเขาเนี่ย และอยากให้เขาได้ดีเนี่ย เขาก็เข้าใจ เขาก็พยายามดิ้นรนอยู่เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ดี ในสิ่งที่คุณปรารถนา ในสิ่งที่คุณต้องการ ซึ่งเขาอะบางครั้งเนี่ยเขารู้สึกว่าเหมือนคุณอะ บางครั้งกดดันเขานะ กดดันชาวธาตุน้ำว่า เฮ้ย ต้องทำแบบนี้สิ เป็นไปตามแบบนี้สิ แล้วมันจะดีนะ ลองเชื่อฉันหน่อยสิ เชื่อฉันสิ เขารู้สึกว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่คุณปรารถนาดีนะ แต่ว่าบางครั้งอ่ะ มันเป็นความกดดันในตัวเขา แล้วเวลาที่เขาทำอะไรไม่สำเร็จน่ะ คุณเสียใจ คุณน้อยใจ คุณคิดมาก คุณกังวลใจ แล้วคุณก็จะพูดซ้ำๆหลายๆครั้ง จนบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าคุณจะพูดทำไมอ่ะ กับพลังงานลบอ่ะ ให้ตัวเองรู้สึกแย่ พอพูดแล้วตัวเองก็ร้องไห้ พอพูดแล้วตัวเองก็เสียใจ พอพูดแล้วตัวเองก็รู้สึกไม่ดี ทำให้ความสัมพันธ์เราสั่นคลอน ขอให้คุณช่วยเชื่อใจเขาหน่อยได้ไหม ว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำอยู่ในเวลาเนี้ย และจากเนี้ยไปในอนาคตอ่ะ เขาจะทำเพื่อคุณ แต่คุณน่ะหยุดกดดันเขา และหยุดกดดันตัวเอง หยุดทำให้ตัวเองไม่มีความสุขได้ไหม หน้าที่ในการหาเงิน หน้าที่ในการ ทำให้ความรักของเรามั่นคงเนี่ย เขาตระหนักรู้ เขารู้อยู่แล้ว เขาไม่อยากเห็นคุณเสียใจ เขาไม่อยากเห็นคุณต้องมานั่งร้องไห้แบบนี้ จากนี้ไปนะ ให้คุณคอยดูเขา ให้ดูแบบว่าไม่ต้องกังวลใจ ให้ดูแบบปล่อยวาง ว่าเขาจะพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีได้หรือเปล่า ชาวธาตุน้ำเนี่ย เขารู้สึกว่าถ้าคุณอ่ะผ่อนความรู้สึกลงบ้าง มันจะทำให้เขายิ่งมีกำลังใจ ใช่ เขาเป็นคนไม่ดีหรอก เขาอาจจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่ผิดพลาดมาที่ทำให้คุณเสียใจ ที่ทำอะไรแล้วฝืนความรู้สึก ฝืนในสิ่งที่คุณแนะนำ ไอ้ที่มันเป็นประโยชน์เนี่ย เขารู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาถึงได้บอกว่าต่อไปเนี้ยคุณอย่าเสียใจเกี่ยวกับผมได้ไหม อย่าเสียใจอะไรได้ไหม เพราะจากนี้ไปอ่ะ เขาอ่ะจะทำให้รอบคอบที่สุด เพื่อให้คุณต้องไม่ต้องไม่มานั่งร้องไห้อีก สิ่งที่ผ่านมาแล้วผมอาจจะใช้เงินเก่ง หรือว่าอาจจะไม่เชื่อฟัง อาจจะเหลวไหล อาจจะนอกลู่นอกทาง จนทำให้คุณเสียใจ หรือบางครั้งคุณกดดันเขาจนทำให้เขาต้องประชด จากนี้ไปเขารู้แล้วว่าคุณปรารถนาดี หยุดร้องไห้เถอะ หยุดคิดมาก แล้วคอยดูสิ่งที่เขาจะทำจากนี้เป็นต้นไป ปรับความรู้สึกหน่อยนะ จากนี้ไปอ่ะ แม้ว่าจะเกิดคลื่นลมหรือจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขา เขาจะพาเราผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ แต่ว่ามันไม่สามารถดีได้ในเร็ววันนี้หรอก ชาวธาตุน้ำบอกว่ามันไม่สามารถดีได้ในเร็ววันนี้หรอก แต่สิ่งที่อยู่ในใจที่เขาไม่กล้าบอกคุณก็คือขอให้คุณมั่นใจในตัวเขา กลับมาสดใสร่าเริง กลับมาเป็นคนเก่าที่มีแต่ความสุข กลับมาในจุดที่เรียกว่าไม่กดดันซึ่งกันและกัน กลับมาในจุดที่ว่าเรามาเริ่มนับหนึ่งใหม่ เรามามีความรู้สึกที่เหมือนครั้งแรกที่เราไม่ได้คาดหวังซึ่งกันและกันได้ไหม เราค่อยเป็นค่อยไป เราค่อยเรียนรู้กัน เรากลับมาเริ่มต้นในวันที่เรารู้สึกดี ในวันที่เราเพิ่งเริ่มจีบกัน ในวันที่เราไม่ได้คาดหวังกัน ในวันที่เรามีแต่กำลังใจให้กันได้ไหม เพราะว่าอุปสรรคที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ฝังใจผมเหมือนกัน แล้วมันก็ทำให้ฝังใจคุณเหมือนกัน สิ่งที่มันเป็นอดีตแล้วอ่ะ ปล่อยผ่านได้ไหม กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งได้ไหม ถ้าผมไม่ดีอีก ถ้ายังคงทำอะไรได้ไม่ดีอีก คุณสามารถที่จะก้าวออกไปจากชีวิตได้เลย แต่ขอโอกาสครั้งสุดท้ายที่จะปรับเข้าหากันได้ไหม ขอเป็นฝ่ายที่ผมจะกลับลุกขึ้นมาแบบ กลับมาปฏิวัติตัว กลับมาทำดีอีกครั้งหนึ่ง เพราะชาวธาตุน้ำเชื่อว่า คุณไม่ใช่มีแค่เขาที่เป็นทางเลือกสุดท้าย เพราะคุณเป็นคนที่มีศักยภาพ เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ร่าเริง เป็นคนที่คนเก่ง ถ้าผมมันไม่ดีจริง คุณสามารถที่จะรักคนอื่นได้เลย แต่ณเวลานี้ ขอให้เรากลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ไหม กลับมานับหนึ่งใหม่ได้ไหม แล้วอย่าเพิ่งไปจากผมนะ ขอเวลานิดนึง ขอเวลาพิสูจน์ไม่นาน และผมอ่ะจะทำให้คุณเห็นว่า การที่คุณเลือกผมมาแล้วอ่ะ มันไม่มีทางผิดพลาดหรอก อืม รู้สึกว่าชาวธาตุน้ำจะมีสิ่งที่อยู่ในใจอ่ะ คือเขารู้นะคะว่าเขารู้ในสิ่งที่เขาทำผิดต่อคุณ ทำผิดต่อความรู้สึกของคุณ แต่เขาก็มีความรู้สึกบางอย่างว่าคุณก็คาดหวังและกดดันในตัวเขาด้วยความปรารถนาดี ด้วยความตั้งใจอยากให้ชีวิตพัฒนา แต่เขาอ่ะมันยังเป็น มันยังแบบเอานอกลู่นอกทางเกเรไปบ้าง มีความคิดเป็นของตัวเอง เขาอยากให้คุณน่ะมาเริ่มต้นนับจุดในจุดที่เราจีบกันใหม่ๆได้ไหม เรามาเริ่มนับหนึ่งใหม่ได้ไหม แล้ว แล้วเราปล่อยวางซึ่งกันและกัน เราจะเดินหน้าไปพร้อมๆกัน จับมือกันโดยที่ไม่ต้องกดดันกัน ถ้าเขาไม่ดีพอในรอบเนี้ย คุณสามารถมองหาคนใหม่ได้เลย แต่เขาไม่ยอมแพ้นะ รอบเนี้ยเขาจะเอาประสบการณ์ที่แย่ๆของเขาเนี่ย ทิ้งทะเล ทิ้งน้ำ แล้วเขาจะปลุกพลังแห่งชีวิตที่มันเร่าร้อน ปลุกพลังแห่งความร้อนแรง ปลุกความตั้งมั่น ปลุกชัยชนะของเขาขึ้นมา เขาเรียกปลุกวิญญาณของพลังงานด้านบวกขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อจะเอาคุณยื้อคุณเอาไว้ ก่อนที่คุณจะจากเขาไป เขาขอกลับมาตั้งหลักใหม่ หลังจากนี้เขาขอโอกาส ขอ ขอพลังใจที่คุณมีให้เขาเหมือนเดิม และเขาอะกำลังจะสร้างพลังของเขาอะให้เกิดขึ้นมาจากหัวใจเลยนะ เพื่อที่จะมานับหนึ่งใหม่และกลับมาพังงาดอีกครั้งเหมือนนกฟีนิกซ์ที่พยายามบินขึ้นสู่ท้องฟ้าที่สูงที่สุด เขาจะกลับมามีเป้าหมายชีวิต และมีคุณเป็นกำลังใจ และเป็นแรง เขาเรียกว่าจับมือกันเป็นแรงผลักดันซึ่งกันและกัน จากนี้ไปเขาจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะให้คุณได้เห็นถึงความตั้งมั่นที่จะพาคุณไปสู่ในจุดที่ดีที่สุด เขาสัญญาว่าเขาจะหาเงินให้ได้มากที่สุด เขาจะขยับฐานะของความมั่นคงของชีวิตเราให้ดีที่สุด อะไรที่เขาผิดพลาดไป เขาขอโทษ เขาขอโทษ เขาขอโทษนะ แต่เขาไม่สามารถที่จะพูดขอโทษได้บ่อยครั้ง หรือไม่สามารถที่จะบอกว่า เอ่อ ช่วย ช่วยใจเย็นหน่อยนะ คือคนมันผิดน่ะ ชาวธาตุน้ำรู้สึกผิดในใจ แล้วพอมันผิดมันไม่รู้จะพูดอะไร เพราะยิ่งพูดคุณก็ยิ่งเสียใจ ขอแค่นับหนึ่งใหม่ ขอโอกาสอีกครั้ง อย่าเพิ่งไปจากเขาได้ไหม เขาจะไม่ทำให้คุณต้องเสียใจอีกแล้ว เขาจะไม่ทำให้คุณต้องเจอในสิ่งที่เป็นความรู้สึกเจ็บปวด หรือคุณต้องมานั่งร้องไห้ หรือคุณจะต้องมานั่งกินข้าวไม่ลง หรือคุณต้องมานั่งลุ้นไปกับสิ่งที่เรียกว่าความผิดพลาดของเขาว่ามันจะหนักหนาสาหัส ต่อไปนี้มันจะไม่เกิดขึ้น มันเป็นตาบาป มันเป็นความรู้สึกผิดในใจ และเขาจะไม่ให้มันเกิดขึ้น ถ้าครั้งนี้เขาทำไม่สำเร็จอีก คุณจะไปจากเขา ขอให้รู้ไว้ว่าเขาผิดเอง ใบสุดท้าย จากนี้ไปคุณจะเป็นคนที่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำจากนี้นับวินาทีนี้เป็นต้นไป ชาวธาตุน้ำขอสัญญาว่าจากนี้ คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาหามา นกฟินิกซ์และก็นกที่บนปลายนิ้วนะคะ นั่นหมายความว่าชาวธาตุน้ำได้บอกแล้วว่าเขาจะอยู่ภายในอุ้งมือของคุณ เขาจะดูแลคุณ เขาจะสรรหาทุกสิ่งทุกอย่างมาให้คุณ เพื่อไม่ให้คุณจากเขาไป เพื่อไม่ให้คุณร้องไห้ เพื่อไม่ให้คุณเสียใจอีก เขาขอสัญญาด้วยเกียรติของความเป็นธาตุน้ำ ของความเป็นลูกผู้ชาย ของความเป็นผู้หญิง ของใดๆก็ตามที่คนกำลังดูคลิปนี้อยู่ คุณจะเป็นชาวธาตุน้ำ แฟนคุณจะเป็นธาตุน้ำ หรืออะไรก็ตาม เขาขอสัญญาจะทำให้มันเป็นจริงในช่วงเวลานี้ เขารักคุณค่ะ เขาสำนึกผิดแล้ว เขาขอโทษอยู่ตลอดเวลาที่อยู่ในใจ แต่เขาเป็นคนที่มีความเข้มแข็งที่จะไม่ขอโทษบ่อยๆ คือเขารู้สึกผิด การพูดขอโทษบ่อยๆ มันเหมือนตอกย้ำเขา แล้วเขาทำให้เขาลุกขึ้นมายืนอีกครั้งไม่ได้ ผิดคือผิด เขารู้ เขาสำนึกแล้ว แต่จากเนี้ยคุณจะภูมิใจในตัวเขามากๆ เขาขอสัญญาว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมานับหนึ่ง เขาขอโอกาส เขาขอเวลาสั้นๆ ไม่นาน แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ไปในทิศทางที่ดี นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจที่เขาไม่กล้าพูด เขาไม่รู้จะพูดแบบไหน พูดแล้วมันก็อาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการทะเลาะ พูดแล้วก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารทั้งหมดที่มาจากความรู้สึกของของใจของชาวธาตุน้ำได้ บางครั้งมัน มันไม่รู้จะนับหนึ่งนับสองนับสามหรือพูดแบบไหน เวลาที่พูดหรือว่าอยากจะพูดอะไรในใจอ่ะบรรยากาศมันจะพาไปหมุนมัวหมองขุ่นมัว หาความ หาจุดที่มันแบบ จะเคลียร์ไม่ได้เลยก็ได้แต่อยู่ในใจแบบเนี้ยสะท้อนในใจแบบเนี้ยขอโทษนะขอโทษแต่พลังไฟของเขาพลังแห่งความฮึกเหิมพลังแห่งแห่งการนับหนึ่งการเริ่มต้นใหม่มันเกิดขึ้นแล้วเพื่อที่จะยื้อคุณไว้เพื่อที่จะเก็บคุณไว้เพื่อจะให้คุณรู้สึกว่าคุณโชคดีที่มีชาวธาตุน้ำเคียงคู่คุณ เรามาดูในเรื่องของกามารมณ์กัน ว่าเขายังรู้สึกแบบไหนเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่อาจจะเปิดเผยมากไม่ได้นะคะขึ้นอยู่กับว่าไพ่ใบไหนเปิดได้ใบไหนเปิดไม่ได้นะคะเรามาดูที่ไพ่ใบแรกค่ะ อันนี้ต้องปิดนะคะ เห็นได้เพียงเท่านี้จริงๆนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า อะไรที่เขาเคย นอกลู่นอกทางนะคะ เอ่อ หรือ เผลอเผลอใจ เจ้าชู้ไปบ้าง หรือ หลุดไม่อยู่กับร่องกับรอยอะไรไปบ้าง แต่ เขา เขามองว่าคุณคือ พลังของกามารมณ์ที่ดีที่สุด คุณยอมเขาทุกอย่าง ไม่ว่าเขาต้องการในรูปแบบไหน ต้องการเซ็กส์กับคุณ กามารมณ์กับคุณเวลาไหน คุณไม่เคยปฏิเสธ เพียงแต่ว่าบางครั้งเขามีความต้องการที่มากเกินไป จนอาจจะเผลอไปนอกลู่นอกทาง เจ้าชู้ หรือทำตัวไม่ไม่น่ารัก แต่สุดท้าย เวลาที่เขามีอะไรกับคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำอยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ ตาตึงใจ คุณมีพลัง ที่วิเศษ คุณมี คุณพยายามที่จะ ตามใจเขาในเรื่องบนเตียงแทบทุกอย่างเลย เขา เขาขอบคุณมากนะคะ เขาขอบคุณ เขารู้ซึ้งแล้ว มันเปิดได้ไม่มากอะค่ะ เขารู้ซึ้งแล้วนะคะ ใบต่อไปค่ะ โอ้โห จากนี้เขาขอสัญญาว่าเขาจะไม่เจ้าชู้ เขาจะหยุดพฤติกรรมที่มันจะทำให้คุณเสียใจ และเขาจะไม่มองความสัมพันธ์อื่น เขาจะไม่สนใจความสัมพันธ์อื่น แม้ความสัมพันธ์นั้นมันจะเย้ายวน มันจะ ผ่านเข้ามาในชีวิต เขาจะทิ้งมันไป เพราะเขารู้แล้วว่าความเจ้าชู้ของเขาอ่ะ มันทำให้ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่มีปัญหา จากนี้เป็นต้นไป เขาจะมีคุณคนเดียว เขาขออย่างหนึ่งว่า คุณตามใจเขา แต่เขาอยากให้คุณเป็นผู้ที่จัดการในเรื่องของกามารมณ์ เขาอยากให้คุณปลดปล่อย เขาอยาก เขาไม่อยากให้คุณต้องกังวลเวลาที่มีความสัมพันธ์กับเขา เราจะป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดการตั้งครรภ์ ถึงแม้ว่าเราจะมีความสัมพันธ์มาหลายครั้งหลายคราแล้ว เขาก็ยังรู้สึกพิศวาสในตัวคุณอยู่ดี แต่จากนี้เป็นต้นไป จากที่คุณตามใจเขา เขาอยากให้คุณเป็นผู้บรรเลงบทเพลงรัก เขาอยากให้คุณเป็นคนสะกิดเขาบ้าง เขาอยากให้คุณเป็นคนที่เริ่มกับเขาบ้าง เขาอยากให้คุณเป็นคนทำให้เขารู้สึกแบบว่าตื่นเต้น เร้าใจ แล้วรู้สึกเดาทางไม่ออกว่าทำไมคุณถึงทำแบบนี้ เขาอยากให้คุณมีไฟราคะ เวลาที่อยากจะมีอะไรกับเขา ปล่อยใจ ปลดปล่อย ล่องลอย อย่าได้กังวล เป็นตัวของตัวเอง อยากจะบ้าก็บ้า อยากจะกากัน อยากจะซาดิส หรือว่าอยากจะเร่าร้อน อยากจะเป็นแบบไหน คุณเป็นคนจัดการได้ไหม คุณเป็นคน เขาเรียกว่าเป็นคนทำให้เขาเซอร์ไพรส์ได้ไหม นี่คือสิ่งที่มันอยู่ในใจแล้วมันพูดไม่ได้ การที่เขาเจ้าชู้ หรือว่าการที่เขานอกลู่นอกทาง เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันมีความตื่นเต้น แต่จากนี้ไปเขาจะไม่แล้ว เขาจะหยุด หยุด หยุด หยุดทั้งหมดในเรื่องของความเจ้าชู้ เขาจะมีคุณคนเดียว แต่เขาขอได้ไหมว่าให้คุณสร้างพลังแห่งไฟ แห่งกามารมณ์ด้วยตัวของคุณเอง แล้วอย่าได้กังวล ปล่อยตัวให้อิสระ ปล่อยให้ธรรมชาติมันบรรเลง ปล่อยให้ตัณหามันเกิดขึ้น ปลดปล่อย ปลดล็อก ปลดพันธนาการ อยากร้องก็ร้อง อยากแซบก็แซบ อยากยั่วยวนเขาแบบไหน มันเป็นเรื่องของเราสองคน ปล่อยให้มันทะลุออกมาจากความรู้สึก จากความเป็นความต้องการ จากตัณหา จากราคะ เขาชอบแบบนั้นค่ะ ก็นี่คือสิ่งที่ชาวธาตุน้ำอยากจะบอกคุณนะคะ ว่าความเป็นความรักของชาวธาตุน้ำเขาต้องการแบบนี้ เขาปลุกไฟราคะตั้งแต่เริ่มต้น ยื้อคุณ เขามีไฟราคะ เขามีไฟแห่งการทำงาน เขามีไฟ เขาจะ เขาจะทำใหม่ เขาจะนับหนึ่งใหม่ทั้งหมด ขอเพียงให้ชาวธาตุน้ำเนี่ยได้เข้าใจสิ่งที่เขาอยู่ในใจแบบเนี้ย และเชื่อเถอะค่ะว่าเขาจะตอบสนองคุณได้ เต็มที่ความรักของเราจะกลับมา กระชุ่มกระชวยเขาสัญญา และเขาก็จะอยู่ในร่องในรอย แล้วเขาจะไม่ประพฤติผิดอีกแล้ว อะไรที่เป็นสิ่งที่ผิดพลาดไปในอดีตเขาจะไม่ทำมันให้มันเกิดขึ้น สัญญาว่าจะไม่ทำให้คุณร้องไห้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับสถานการณ์ความรักของชาวธาตุน้ำที่อยู่ในใจเขา หรืออาจจะเป็นตัวคุณ หรืออาจจะเป็นใครก็ได้ที่มันอาจจะเป็นการพยากรณ์ที่สะท้อนกลับซึ่งกันและกัน แต่สิ่งเนี้ยมันอาจจะเป็นคำตอบให้กับความรักชาวธาตุน้ำได้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น และเกิดพลังแห่งการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ อาจารย์วาสนาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะยังประโยชน์ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สำหรับวันนี้ มีความสุขมากๆนะคะ ชาวธาตุน้ำ สวัสดีค่ะ